เมื่อสักครู่นี้ค่ะป้าทุนดีดูช่องไทย พี บี เอส น่ะ ก็เจอรายการหนึ่งน่าสนใจมากเลยอ่ะรายการเนี้ยโฉบมาบ่อยๆนะคะ เอ่อเป็นเรื่องราวที่คุยถึงเรื่องน้ำพริกแต่ละภูมิภาคอะค่ะว่าอะไรเด่นอะไรดัง ทำอย่างไรกินกับอะไรมีที่มาอย่างไรอะ แล้วเขาก็พูดถึงน้ำปลายำค่ะน้ำปลายำเนี่ย เมื่อตอนเด็กๆอะป้าทุนดีทานบ่อยเลยล่ะเพราะแม่เป็นคนโพธารามนะคะย่านนั้นเนี่ยเขาจะทำน้ำปลาดีด้วยปลาสร้อยเป็นปลาแม่น้ำอ่ะ น้ำปลาหัวที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของน้ำปลาเนี่ยเขาก็จะมาทำน้ำปลายำมานะคะซึ่งสูตรก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นนะคะก็มี ของพื้นๆน่ะ มะขามเปียกน้ำปลา ที่ว่าเป็นน้ำปลาดีน้ำปลาปลาสร้อยเนี่ยนะคะ น้ำตาล มาผสมกันให้ได้รสชาติที่เราต้องการค่ะซอยหอมซอยตะไคร้ ซอยใบมะกรูดแล้วก็ พริกขี้หนูสดๆอ่ะใส่ลงไป เฉพาะสีสันเมื่อทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยก็กินขาดเลยค่ะ ป้าจำไม่ได้ว่าเมื่อตอนเด็กๆอ่ะแม่ให้กินกับอะไรนะแต่สิ่งที่ป้าที่ป้ารู้สึกชอบก็คือไข่ต้ม วันนี้ น้ำปลายำของป้าก็เป็น ชู้กับไข่ต้มค่ะ ทำไมถึงบอกว่าชู้ก็ต้องติดตามไทย พี บี เอส นะคะเขาจะ เอ่อบอกว่าผักไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นเป็นชู้กับน้ำพริกไอ้นี่ไอ้นั่นน่ะป้าก็มองว่าคำว่าชู้เนี่ย มันมีความดื่มด่ำอร่อยนะคะ เอ่อไม่ ไม่รู้ว่าจะหาอะไรเทียบเทียนได้อะเขาใช้คำ แปลกดีค่ะบอกว่าเป็นชู้กันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ไข่ต้มของป้าเป็นชู้กับน้ำปลายำค่ะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตาม ให้กับป้าทุนดีด้วยนะคะเป็นกำลังใจค่ะป้าก็จะนำเสนอสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน นำเสนอบ่อยๆค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ